เออร์ดากอเชกจากตุรกีครับพบกับแพทริกซาน่าจากฮังการี
คู่นี้เป็นนักสู้จากยุโรปด้วยกันทั้งคู่ครับเออดากอเชคครับ วัย 31 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 174 เซนติเมตรครับ แชมป์คิก boxing จากตุรกีครับ
เป็นฟุตบอลยุโรปอาจจะมีสิทธิ์เจอกันครับแต่ว่าสังเวียนมวยนี่โอ้โหตอนนี้ครับมาเจอกันแล้วครับ
ส่วนคนแพ้ชิงที่ 3 ครับ มีความหมายจริงๆโอ้ย
โอ้โหศอกครับโอ้โห
ทรงการยืนแบบคิก boxing นะครับเออดากอเชคครับอาจจะไม่ค่อยมีวงในครับ โอ้ดูหมัด โอ้ยเจ้า
ได้ขอให้โดนแล้วครับมาแล้วครับหมัดขวา เดินปรีเข้าไปหาเลยครับ โอ้โหทุบขวาแต่
สืบเข้าไปครับ แลกหมัดกัน
โอ้โหสับไปพับนอกครับแพทริกซาน่า
เออดาวกอเชคก็สับคืนครับ ไม่มีกลัวอยู่แล้วครับ
โอ้โหหมัดขวาคล่อมไป วงในครับ
ตามด้วยแข้งครับ เนี่ยครับต่อย 1-2 แล้วตามด้วยแข้งครับ ดาวกอเชค
รัดแน่นเลยครับ ชิงเดินก่อนเลยครับแพทริกซาน่า แหมมีหมัดขู่ให้กลัวเลยครับเออร์ดาว
โอ้ย ต่อยลำตัวครับเออดาวแพทริกทำไงตี
แพทริกซาน่าครับโมเมนตัมมันไปอยู่ทางนู้นแล้วครับ ตีโอ้โหเด้งตีดูครับ
โอ้ แพทริกต่อยลำตัวครับเออดาวก็พยายามจะสวนด้วยหมัดตัดลำตัวครับ รวบไว้ตี โอ้แพทริกทำได้ดีครับโอ้เข่าที่2ครับ โอ้ยดูฮังการีจะทำได้ดีกว่าตุรกีแล้วครับ ตัวอย่างเดียวแล้วครับ
แม่แข็งใจโอ้โหเสียหลักครับ
โอ้ย ศอกอีกครับ มีอีกไหม
แม่หลบปุ๊บปั๊บโอ้โหเจอศอกขวาใจขึ้นเลยครับแพทริกซาน่าจิ้มหมัดขวาขวามาอีกแล้วโอ
โอ้ ตอนเลยครับแพทริกโอ้ยตีครับ
้โห ของ
โอ้เออดาวกอเชกนี่ อาวุธดูไม่มีน้ำหนักแล้วครับ
แต่ก็ไม่แน่ครับความหวังฝากไว้ที่2กำปั้นของเออร์ดาวเลยครับ เหวี่ยงมาแล้วครับหมัดขวาแต่เจอรวบครับตีเข้าไปอีก เตะหลุดครับโอ้โห
โอ้
แม่แทบจะวิ่งเลยครับตอนนี้
วืด เอาแล้วครับ
เหมือนถ่ายหนังเลยครับวันนี้ครับแพทริกซาน่างดงามอ้าวโดน 1-2 ครับ เจอศอกของแพทริกเข้าไปอีก ต่อยลำตัวยังไงครับยังไงครับอย่านิ่งครับ
โอ้
ใครชนะจะเข้าไปชิงกับ
นี่ครับบาทาลูกพักครับถีบก็ไปเต็มปลายคางเลยครับ จังหวะทีแบบนี้นี่น็อกได้นะครับ โอ้
แม่ศอกยักษ์เหี้ยปลาดุกครับสวยจริงๆครับแพทริกซาน่า
เนี่ยแกเรียนมาอย่างไงแกใช้ทุกอย่างครับในจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เสียหลักนะครับ โอ้โห ทีม
Blue Corner Patrick Sana ยินดีด้วยนะครับ